สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดาchannel นะคะ วันนี้จรัสจะมาแนะนำให้รู้จักบอนสองชนิดนี้นะคะ ก็คือเจ้ากรุงไกรเซอร์ แล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จรัสได้ทำคลิป short ไปนะคะ ถึงประวัติความเป็นมาของเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ บอนสองชนิดนี้นี่เป็นบอนไทยบ้านๆนะคะ ที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานมากแล้วนะคะ เป็นบอนไทยบ้านๆแต่ว่าประวัติความเป็นมานี่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวบอนสองชนิดนี้เป็นบอนที่สมเด็จรัชกาลที่ 5 นะคะ พระองค์ทรงนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเยือน ทวีปยุโรปนะคะ ก็คือได้มาจากประเทศเดนมาร์กนะคะ พระองค์จึงตั้งชื่อให้เป็นเหมือนให้เป็นเกียรติกับแหล่งที่มานะคะ ซึ่งจากแต่เดิมเนี่ยบอนสองชนิดนี้ก็จะปลูกในรั้วในวังค่ะ พอขยายพันธุ์ได้เพิ่มมากขึ้น ก็เริ่มมีการปลูกแพร่หลายในเหล่าขุนนางในวังนะคะ แล้วก็เริ่มมีมาปลูกตามวัดวาอาราม แล้วก็แจกจ่ายไปสู่ประชาชน ซึ่งทุกวันนี้ก็มีปลูกกันทั่วไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกระแสของไม้ใบหรือว่ากระแสของบอนสีมานะคะ บอนสองตัวนี้ราคาก็เริ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นบอนที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสองตัวนี้มันมีความคล้ายกันมากเลย แล้วจะสังเกตยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้จรัสก็เลยจะมาแนะนำจุดสังเกตนะคะ แต่นี่ของจรัสนี่ต้นยังเล็กอยู่อาจจะมองสังเกตยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของที่สวนพี่สาวเนี่ย จะมีความต่างที่ชัดเจนมากเลย เพราะว่าเขาจะกัดสีไปเยอะแล้ว แล้วก็เป็นต้นที่ใหญ่มาก อันนี้จรัสก็ขอแบ่งลูกเข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงจรัสจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ถึงความแตกต่างนะคะว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกรเซอร์มีจุดเด่นต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ข้างๆสองข้างเลยว่าสองตัวนี้จะต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ ตัวเจ้ากรุงไกรเซอร์ ตัวพื้นใบก็จะมีสีเขียวเข้มกว่านะคะ กระดูกใบก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ก็จะดูเข้มแข็งหนักแน่นนะคะ ส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ก็จะมีความอ่อนช้อยละมุนกว่านะคะ สีใบก็จะมีความ อ่อนกว่านะคะ แล้วก็กระดูกใบก็จะ เป็นสีแดงเหมือนกันสีอ่อน ซึ่งถ้าเกิดว่ากัดสีมากๆ ตัวกระดูกใบของเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่จะเป็นออกชมพูนะคะ แล้วก็ในส่วนของจุดกระจายทั่วใบนะคะของเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ ก็จะเป็นจุดกระจายที่เป็นปื้นใหญ่ ๆนะคะ สีขาว แต่ว่าเมื่อใบแก่เขาก็จะออกเป็น สีชมพูนะคะ หรือว่าจะมีสีชมพูแซมนะคะ นี่จะเห็นเป็นสีชมพูจางๆแซมมานะคะ ส่วนของเจ้ากรุงเดนมาร์กสีก็จะละมุนกว่า จุดกระจายทั่วใบนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆกระจายเกือบเต็มทั้งใบนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆดูละมุนนะคะ แล้วก็ตัวก้านใบค่ะที่มีความแตกต่างนะคะ แต่ต้นเล็กๆอาจจะยังแยกไม่ออก ถ้าเป็นที่ต้นที่โตขึ้นมามากๆเนี่ยก็จะแยกเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ตัวก้านใบของเจ้ากรุงไกรเซอร์นี่ก็จะเป็น สีจะเข้มกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ แต่ว่านี้เกือบจะเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่ายังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่ก็จะเห็นสีถึงความต่างที่ชัดเจนนะคะ ส่วนหลังใบนี่ก็จะลักษณะเป็นสีเขียวอ่อน คล้ายกันนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวไม่มีรูปเทียบให้ดูเนาะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ คือ2ตัวนี้จะมีความต่างตรงที่ว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กพื้นใบจะสีเขียวเข้มกว่านะคะ แล้วก็จุดกระจายรอบๆใบจะเป็นจุดกระจาย สีขาวเป็นปื้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เมื่อใบแก่เนี่ยก็จะมีจุดสีชมพูแซมขึ้นมาบนตัวปื้นสีขาวนะคะ แล้วก็ก้านใบจะสีเข้มกว่าจะเป็นสีแดงออกสีเปลือกมังคุดนะคะ ส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กใบจะสีอ่อนละมุนกว่านะคะ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ตัวจุดกระจายจะเป็นจุดกระจายเล็กๆ แล้วก็กระจายทั่วใบ ถ้ากัดสีนี่ก็จะเห็นความต่างที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวจุดกระจายก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวก้านใบนี่ก็จะเป็นสีแดงอ่อนกว่านะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักบอนสี2ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นบอนสีที่น่าสะสม แล้วก็เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ปลูกนะคะ ยังไงก็วันนี้จรัสสุดาchannel ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ ติดตามคลิปต่อๆไปของจรัสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ